สวัสดีนะครับผมนะ Jumboh Guitar Fire เลยกันนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียงบี้แห้งแหลมจม หรือปรับยังไงก็ไม่โดนใจนะครับ นี่เลยครับผมส่งมาให้ Jumboh Guitar Fire ลงไฟล์เสียงได้เลยครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ search เข้าไปในช่อง Jumboh Guitar Fire เลยครับ แล้ว search คำนี้ต่อเลยนะครับนะก็คือ Arena 2000 นะครับ แล้วก็ Jumboh Guitar Fire นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอใน YouTube ของผมเลยนะครับ ฟังเสียงเลยนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างพี่ท่านนี้นะครับ ก็ส่งมาให้ผมลงไฟล์เสียงครับ ดูคลิปนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ส่งมาให้เลยแบบนี้ หรือว่าจะซื้อไฟล์เสียงไปลงเองก็ได้อะเป็นยังไงไปดูกันนี่เลยครับ โอ้โหเพียบครับ นี่ครับนามสกุล JBF ทั้งนั้นเลยนะเอาตั้งแต่เสียง clean นะครับ rhythm solo 1นะ clean chorus rhythm 2 solo 2ก็คือจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วนะครับมี phaser มี OD Rhythm มี OD Solo นะครับโอ้โหคือมีเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูเลยนะครับ มีตั้งแต่อะไรอ่ะบูมีวินเทจ มีโอ้โหคือแบบเยอะมากอ่ะนะครับ Metal ก็มีเนี่ยครับแบบว่าโอ้โหแบบ คือเยอะอ่ะคือคุ้มเลยอ่ะนะครับเนี่ยอ่ะผมมาไล่ให้ดูแล้วคุณดูเอาแล้วกันนะอ่ะ800 ลิตรอย่างเงี้ย นะครับ คือมีเยอะเลย นะครับเนี่ยโอ้โหดูอย่างเงี้ยคุณดูนามสกุลเห็นไหมครับ JBF ผมจะเขียนไว้เลยว่าถ้าอันไหนเป็นของผมนะครับ คือเยอะมากนะผมลงไฟล์เสียงนะลงแป๊บเดียวนะครับ หรือว่าท่านที่อยู่ปทุมธานีก็จะรอรับกลับก็ได้นะ ประมาณไม่เกิน 15 นาทีก็ได้เลย นะครับ รอรับกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้ค้างคืนอย่างสมมุติว่าคุณมาแถวปทุมธานีให้โทรหาผมได้เลยนะครับ นัดก่อนนะครับเผื่อผมไม่อยู่ <coughs> นัดก่อนนะครับ นี่นะครับ Metal หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันมีเยอะมากๆนะครับเนี่ยไฟล์เสียงที่เราทำไว้นะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูได้เลยในช่อง YouTube นะครับ กดเนี่ยกดถ้าคุณเจอคลิปนี้นะคุณกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์ผมได้เลย Jumboh Guitar Fire แล้วคุณก็ search ดูได้เลยในช่องวิดีโอของผมนะครับ ผมลงวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์เสียงเนาะ นี่ครับคือมีเยอะมาก เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหแบบ ลงให้แบบแจ่มๆอ่ะบอกได้เลยแจ่มๆเลยนะครับ แจ่มมากอ่ะบอกได้เลยนะครับเนี่ยดูไฟล์เสียงเนาะโอ้โหเยอะมากนะครับ คุ้มเลยครับ ราคาเพียง999 บาทนะครับ ถามว่าเป็นคุ้มไหมโคตรคุ้มครับผมนะบางทีเนี่ยเราไปปรับกันเนี่ย ต่อเข้ามิกเซอร์ได้เลยลืมบอกไปนะครับ คือต่อเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับคุณจะเสียบหูฟังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณสามารถใช้ mono เนี่ยนะครับ L mono เนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปยังมิกเซอร์ได้เลยนะครับ เราตั้งโดยลำโพงอดัมนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับนะจากที่พี่ๆน้องๆเอาไปเล่นกันเนี่ยเวทีจริงๆเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า เอาอยู่เลยนะครับ แค่ปรับ EQ นิดๆหน่อยๆให้มันเข้ากับกีตาร์ของคุณแค่นั้นเองครับ สามารถที่จะแบบว่า ใกล้เคียงเลยล่ะใกล้เคียงกับในคลิปเลยนะครับ เพราะว่ากีตาร์แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมปรับ EQ นิดหน่อย แล้วก็ที่สำคัญคือ ปรึกษาได้อีก หลังจากที่คุณเอามาลงแล้ว หลังจากที่คุณ ลงไฟล์เสียงไปแล้ว ปรึกษาได้อีกเพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ยี่ห้อนี้หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ ดูใน ช่อง YouTube ผมได้ แล้วก็ปรึกษาได้อีก สมมุติว่าคุณเปลี่ยนเอฟเฟกต์ถูกไหมอัพเป็น Quad Cortex เป็นHelix เป็น Kemper อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ เราก็มีทุกไฟล์เสียงเช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะอันนี้นะครับ แต่เนี้ยเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็เป็นตัวที่น่าเล่นมากแล้วครบครันมาก นะครับ ผมบอกเลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ครบครันมากในมี XLR เนี่ยนะ โอ้โห XLR ซ้ายขวาเนี่ยก็โคตรคุ้มแล้วอะนะครับ มันมี mono อีกนะครับ มีช่องหูฟัง มีช่อง aux in นะครับ มีสาย push switch ได้ด้วย มี MIDI โอ้โห ควบคุม MIDI ได้อีกอะคุณ มันคุ้มมากนะต่อนี่ Type C เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่เรียกว่ามันคุ้มอะหลักพันอะเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยผู้บริโภคเนี่ยโคตรคุ้มเพราะเอฟเฟกต์แต่ละแบรนด์เนี่ยทำออกมาได้แข่งกันเลยนะครับ จัดไปนะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ เฮ้ย อยากจะได้ไฟล์เสียง เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ใช่ครับ มีที่นี่เลยครับนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ในสไตล์ของ Jumboh Guitar Fire ก็ส่งมาลงเสียงได้เลยนะกันนะครับเพียง 999 บาท อยู่ปทุมธานี นัดได้เลย วันไหนสะดวกยังไงกี่โมงเข้ามารอรับได้เลย ไม่เกิน 15 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะมันลงแป๊บเดียว จริงๆแล้วเนี่ยผมลงไม่ถึง 5 นาทีแล้ว ขอให้มันเสียบปลั๊กแล้วต่อคอมได้แค่นั้นเองครับ ผมลงให้เลยแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแบบว่า โอ้นั่งคลิกนั่งเลือกอะไรนะครับ คุณลองซื้อไฟล์เสียงผมไปลองดูนะครับ คือไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งคลิกนั่งเลือก เดี๋ยวคุณค่อยศึกษาซื้อไปก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวค่อยศึกษา อ๋อ เออ พี่จัมโบ้เขาใช้แอมป์อันนี้ ยี่ห้อนี้เขาใช้ cab อันนี้ เขาปรับ EQ แบบนี้ คอมใส่แบบนี้ เอ๊ะ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ดีลง delay reverb อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ซื้อไปได้เลยเนาะ อ่ะ โอเคครับผมนะ ขอบคุณมากครับผมนะ อย่าลืมแล้วกันนะครับ ร้านของจัมโบ้จะไฟขายจริงส่งจริงชัวร์100%รับซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกนะครับแลกเปลี่ยนด้วยกันนะครับ อ่ะ โอเค จัดไปรังสิตปทุมธานีคูคต นัดรับได้เลยจัดไปครับ